ช่วงนี้เดือนกรกฎาจะหาผลไม้ทานยากเป็นผลไม้ป่านะคะ นี่เลยค่ะ ชะมวง หรือส้มโมงนะคะ เป็นไม้ป่า ดูลักษณะต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เขาจะแผ่เหมือนต้นกระจงอะค่ะ แผ่กว้างๆนะคะ ร่วงเต็มต้นเลยนะคะ ผลดกมากนะคะ ใครไม่เคยเห็นเนาะ เดือนกรกฎาจะเกิดขึ้น ถ้าสมมุติว่าดินมันดีเต็มที่นะคะ แดดดี เป็นไม้ป่านะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ วิตามินซีสูงมากนะ เดี๋ยวจะหา ร่วงเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผลเนาะ สักครู่นะคะ นี่นะคะ ชะมวงหรือส้มโมงนะคะ จะข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็บางคนเขาเรียกว่ามังคุดป่าเนาะ รสชาติก็คล้ายๆมังคุดเลยค่ะ มีความหวานหวานเลยล่ะนะ หวานอะเปรี้ยวน้อย แต่ถ้าออกเขียวอยู่เนี่ยก็จะมีความอมเปรี้ยวนะคะ มีลูกเล็กลูกใหญ่หลายไซส์เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะลูกเขาเป็นแบบนี้เนาะ ส้มโมงค่ะ ที่นี่ที่ชุมพรอำเภอปะทิวนะคะ ไม้ป่านะ